เป็นรถสายครอบครัวอีกคันหนึ่งเลยที่ผ่อนราคาเท่ารถเก๋งเผลอๆผ่อนถูกกว่ารถเก๋งอีกผ่อนแค่ ห้าพัน บาทเท่านั้น แล้วจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์ได้อีกนะครับที่สำคัญตัวนี้เป็นตัวขับสี่ด้วยนะขับเคลื่อนสี่ล้ออีกนะครับเพิ่มการขับขี่ที่ดีและความปลอดภัยอีกถ้าเกิดท่านใดแบบเวลาฝนตกใช่ไหมครับขับสองมันจะมีล้อสบายขับสี่นี่ทำให้ล้อมันนิ่งขึ้นเยอะหรือลงหลุมขึ้นหลุมได้ง่ายกว่าเยอะเลยนะคันนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับนี่ที่บอกเลยออปชั่นรถยุโรปเลยได้ซันรูฟมานี่ขนาดยังไม่ได้ล้างนะครับนี่เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยใช้งานปกตินะทุกอันเลยนี่เปิดรับแสงรับแดดได้เลยนะครับนี่ปิดก็ได้ ได้ออปชั่นแบบในรถเบนซ์ราคาล้านสองล้านเลยอ่ะบอกเลย
pcccar รถสวย ไลน์แอด แอท pcccar
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วคิวคอนเฟิร์มที่รถมือสองรถสวย pcccar ราชพฤกษ์ของเรานั่นเองนะครับวันนี้เราออกมานอกสถานที่เลยมาที่ลานมังกรฟ้าเลยนะครับวันนี้มี SUV มารีวิวให้ดูนะครับเป็น SUV ผ่อนเริ่มต้นแค่ ห้าพัน บาทบอกเลยผ่อนถูกมากๆนะถ้าเทียบรุ่นแบบว่ากับรถเก๋งเนี่ยคือคันนี้คุ้มเลยได้พื้นที่ใช้สอยอเนกประสงค์เยอะมากนะครับแล้วผ่อนเบาๆด้วยฟรีดาวน์ได้อีกนะเป็นคันนี้เลย MG GS นะ สองจุดศูนย์ นะตัวนี้เป็นตัวท็อปมีซันรูฟแล้วนะครับคันนี้จะเป็นน้องส้มของเราสีสวยสีสันสวยงามนี้เลยสีพิเศษด้วยนะครับบอกเลยตัวนี้ได้ซันรูฟยางมิชลินสี่เส้นยางใหม่แน่นอนนะครับอันนี้ขอบสิบแปดนะบอกเลยยางปียี่สิบเอ็ดกันไปเลยสี่เส้นแล้วดอกยางยังเหลือแน่นๆแน่นอนนะครับคันนี้กุญแจได้แบบอัจฉริยะเรียบร้อยแล้วเปิดรถได้ง่ายผ่านรีโมทได้เลยมี rack หลังคาซันรูฟพร้อมนะครับดูโครงสร้างกันบ้างดีกว่าว่าคันนี้แจ่มแค่ไหนนี่เป็นไงครับสีส้มจะเห็นเป็นอาร์คชัดขนาดนี้เลยรูมันยังกลมคมกริบอย่างนี้เลยรับประกันเลยไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะครับดูห้องผู้โดยสารนะครับแกะให้ดูกันเลยนะครับรูยังกลมคมกริบอย่างนี้เลยครับถือว่าสวยงามมากๆนะครับคันนี้บอกเลยตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะไม่ว่าจะขับในเมืองขับต่างจังหวัดนะเป็นรถสายครอบครัวอีกคันหนึ่งเลยที่ผ่อนราคาเท่ารถเก๋งเผลอๆผ่อนถูกกว่ารถเก๋งอีกผ่อนแค่ ห้าพัน บาทเท่านั้นแล้วจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์ได้อีกนะครับที่สำคัญตัวนี้เป็นตัวขับสี่ด้วยนะขับเคลื่อนสี่ล้ออีกนะครับเพิ่มการขับขี่ที่ดีและความปลอดภัยอีกถ้าเกิดท่านใดแบบเวลาฝนตกใช่ไหมครับขับสองมันจะมีล้อสบายขับสี่นี่ทำให้ล้อมันนิ่งขึ้นเยอะหรือลงหลุมขึ้นหลุมได้ง่ายกว่าเยอะเลยนะคันนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับนี่ดูด้วยห้องผู้โดยสารก็กว้างอย่างนี้เลยนะครับนี่ห้องผู้โดยสารคือข้างหน้านี่ห้องช่องเก็บของนะครับกว้างอย่างนี้พับเบาะได้นะนี่เดี๋ยวพับให้ดูพับเบาะได้ราบทั้งสองด้านเลยนะครับบอกเลยว่าคุ้มค่ามามีที่วางใส่ของให้อีกครับรองทงรองเท้าใส่ได้เลยยางอะไหล่ครบครันนะเครื่องมือช่างนะครับตอบโจทย์เลยสำหรับรถสายครอบครัวนะคันนี้นะมาดูอีกฝั่งกันบ้างนะครับดูโครงสร้างกันบ้างนี่ โอ้โหแกะให้ดูเลยเป็นไงครับรอยเม็ดอาร์คยังคมกริบอย่างนี้เลยนะรับประกันเลยไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะที่ร้านเราคัดรถคัดสรรทุกคันนะครับลงในสัญญาด้วยว่าไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่เป็นไงครับรูกลมคมกริบอย่างนี้เรียงตัวสวยงามมากนะครับ บอกเลยนะครับถ้าใครหา SUV นี่ห้ามพลาดคันนี้เลยหรือไม่ดูแม็กแม็กเป็นแม็ก two-tone อีกด้วยโคตรสวยเลยแม็กอารมณ์เหมือนพวก Honda เลยคันนี้นะครับ แต่ได้ผ่อนถูกกว่า Honda อย่างแน่นอน นี่ดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ เปิดได้เห็นกันเลยเบบสักครู่เดียว นี่ครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ ที จี ไอ สองจุดศูนย์ นะครับบอกเลยว่าขับดีขับนุ่มมากนะครับแล้วบอกเลยว่าขับเคลื่อนสี่ล้อให้ความปลอดภัยเข้าไปอีกนะครับ คานเดิมแน่นอนมอกอยู่ครบสติกเกอร์อยู่ครบนะครับบอกเลยว่าคันนี้นะถ้าใครได้ไปนะใช้แบบยาวๆเลยแล้วจัดราคาพิเศษด้วยแต่ราคาเดี๋ยวเราไปบอกท้ายคลิปนะใครอยากได้รถ SUV ผ่อนเริ่มต้นแค่ ห้าพัน บาทนี่ไม่รู้จบคันนี้ไม่รู้จบคันไหนแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างมีออปชั่นอะไรให้บ้างนะครับในราคาผ่อน ห้าพัน นะจ๊ะ เราก็อยู่ภายในรถของเจ้า จี เอส คันนี้แล้วบอกเลยว่าสภาพภายในนี่ใหม่มากนะได้เป็นสีดำตัดกับสีส้มให้ความเท่ให้ความหล่อนะครับหรือท่านใดเป็นผู้หญิงนี่อาจจะชอบสีแบบพิเศษอย่างนี้ใช้งานได้เลยผ่อนแค่ ห้าพัน เอง SUV คันนี้ถือว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่หา SUV ไปใช้งานในครอบครัวที่มีครอบครัวใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวนี้ดีไซน์เขาก็จะให้ช่องเก็บของมาเรียบร้อยแล้วนี่ที่บอกเลยออปชั่นรถยุโรปเลยได้ซันรูฟมานี่ขนาดยังไม่ได้ล้างนะครับนี่เปิดให้ดูเลยใช้งานปกตินะทุกอันเลยนี่ เปิดรับแสงรับแดดได้เลยนะครับนี่ปิดก็ได้ ได้ออปชั่นแบบในรถเบนซ์ราคาล้านสองล้านเลยอ่ะบอกเลยนี่แล้วดูดีไซน์นี้มีจอมีกล้องถอยหลังให้ครบนะครับคันนี้ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนี่มีกล้องถอยหลังให้แล้วนะครับสำหรับใครเพิ่งหัดขับรถก็ถอยจอดได้ง่ายนะครับ ตัวนี้ก็มี Navigator ให้ Bluetooth เอ ยู เอ็กซ์ เชื่อมได้หมดเลยดูหนังฟังเพลงได้หมดนะครับแอร์ก็เป็นแบบ manual มีปรับได้นะครับนี่ เอ ซี มีเพิ่มร้อนเพิ่มหนาวมี heat อีกนะครับแล้วก็ไล่ฝ้าหน้าฝ้าหลังมีหมดไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้นะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะขับได้ง่ายในเมืองและออกต่างจังหวัดไม่เมื่อยอย่างแน่นอนไม่ต้องเหยียบคลัตช์มีบวกลบมีโหมดสปอร์ตให้ด้วยนะครับนี่เราตบได้นี่แล้วก็บอกเลยเบรกมือได้เป็นเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะครับ มีออโต้โฮเบรกด้วยนะครับแล้วก็มีการลื่นไถลให้ด้วย อันนี้มีล็อกล้อล้อหน้าล้อหลังเพราะว่าคันนี้ขับสี่ล้อล็อกล้อได้อีกโอ้โหบอกเลยค่อนข้างสะดวกสบายในการใช้งานนะครับ ถ้าใครหารถผ่อนเบาๆออปชั่นเยอะๆขนาดนี้ลืมบอกไปมีกระจกมองหลังตัดแสงออโต้อีกนะครับออปชั่นในรถยุโรปราคาหลายล้านนะครับแต่อยู่ในราคาผ่อน ห้าพัน บาท ถ้าใครอยากได้นะครับติดต่อผมเข้ามา จี เอส เรามีหลายคันนะครับหรือชอบคันนี้เดี๋ยวจัดราคาพิเศษให้นะครับกระจกก็เป็นออโต้อยู่แล้วนะครับ ออโต้สี่บานด้วยนะครับตัวนี้รุ่นตัวท็อปนะเป็นไงครับโหให้มาเต็มนะ บอกเลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วคันนี้เอาไปใช้งานอย่างเดียวเลยใช้กันยาวๆเลยครับถ้าใครสนใจนะครับอ่ารุ่นนี้นะครับอ่า MG GS นะครับบอกเลยว่าที่ร้านเหลือประมาณ สี่ห้า คันแค่นั้นนะครับใกล้หมดแล้วนะครับแล้วบอกเลยว่าจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์ออกได้ทุกอาชีพนะครับถ้าสนใจนี่ ติดต่อผมเข้ามาเดี๋ยวไปดูข้างหลังกันนั่งสบายแค่ไหนนะครับ เราก็อยู่ห้องผู้โดยสารกันแล้วนะบอกเลยว่าห้องผู้โดยสารก็นั่งสบายมากกว้างมากนะผมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองหัวยังไม่ติดเลยนะครับ มีที่วางแขนให้เรียบร้อยเวลาเดินทางไกลอันนี้สำคัญมากนะก็ได้ไม่ปวดแขนนะที่สำคัญได้แอร์ด้านหลังมาด้วยผมบอกเลยอารมณ์เหมือน Fortuner หรือ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ อะไรอย่างนี้เลยได้แอร์ด้านหลังมาด้วยนะครับบอกเลยข้างหลังเย็นสบายแน่นอนนะในราคาผ่อนแค่ ห้าพัน นี่ถือว่าโคตรตอบโจทย์เลยนะครับรถแบบผ่อนเบาขนาดนี้จะได้ออปชั่นมาเกินงบแน่นอนนะครับเดี๋ยวไปดูราคาและโปรโมชั่นหน้ารถกันเลย แล้วก็จบกันไปแล้วกับการรีวิวเจ้า GS คันนี้นะก็อย่างที่บอกไปในต้นคลิปนะใครหารถครอบครัวนะครับอยาก upsize รถนะจากรถเก๋งเป็น SUV นะได้พื้นที่ใช้สอยเยอะแต่ผ่อน rate ราคาเบาๆผ่อน ห้าพัน กว่าบาทนี่ผมบอกคันนี้ตอบโจทย์มากนะบอกเลยว่าราคาตั้งต้นที่เราตั้งอยู่นะครับนี่ ราคาคันนี้อยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น ใช่ไหมเบื้องต้นเราไม่ขายคันนี้เอาไปในราคา สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน เออถ้ามาจากคลิปผมคันนี้เอาไปเลยนะครับ สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นนะครับบอกเลยผ่อนโคตรเบาผ่อนโคตรถูกนะครับแล้วราคาถูกมากลดกว่าป้ายไปเกือบแสนหนึ่งอ่ะลดไปแสนหนึ่งเลยคันนี้นะครับแล้วบอกเลยจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์ออกได้ทุกทุกอาชีพนะครับถ้าใครกังวลปัญหาเรื่องเครื่องเรื่องเกียร์เรามี warranty เครื่องเกียร์ให้อีกนะเป็นปีบอกเลยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราซื้อเพิ่มให้นะครับแล้วบอกเลยออกได้ทุกทุกทุกอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นอายุงานหกเดือนขึ้นไปอาชีพอิสระค้าขายขอให้มีอาชีพจริงมี statement เดินจริงนะครับออกได้หมดเลยหรืออยู่ต่างจังหวัดอยากออกรถคันนี้มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านหรือส่งรถให้ฟรีด้วยนะครับหรืออยู่แถวนนทบุรีอยู่แล้วอยากออกคันนี้นะครับ มาดูรถได้นะครับเดี๋ยวส่ง จี พี เอส ให้เราจะทิ้งเบอร์ทิ้งไลน์ไว้ใต้ใต้เขาเรียกนะใต้คลิปนี้นะครับ add กันมาได้เลยนะครับ อยากให้ผมรีวิวรถคันไหนฝากคอมเมนต์มาใต้คลิปนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะก่อนจากไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับใครหา SUV ผ่อน rate ห้าพัน อยู่มาจบที่ผมได้บอกเลยลดให้มากกว่า หนึ่งแสน บาทแล้วบอกเลยดอกเบี้ยพิเศษด้วยตอนนี้ สองจุดเก้าเก้าเจ็ด ปีนี่ห้ามพลาดเลยหมดเขตแล้วนะครับสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะจ๊ะ